สรายุทธโกมลเจ้าของร้านอาหารซูชิ ROE ในกรุงวอชิงตัน ใช้แผ่นไม้อัดมาวางเพื่อซ่อมแซมและเสริมความแข็งแกร่ง หลังจากบานกระจกหน้าต่างของร้านถูกทุบได้รับความเสียหายหลายบานในช่วงค่ำคืนการชุมนุมประท้วงในนครหลวงของสหรัฐตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
โดนตรงนี้ นี่ไง3บาน มันเดินมาแต่โชคดีที่ว่าถ้ามันโดนบานโค้งนั่นน่ะบานนี้โดน ตอนช่วงinauguration โดนไปก็เป็นหมื่นนะเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นตอนคืนกลางวันมันไม่มีอะไรไงกลางวันมันก็เหมือน วันธรรมดาเนี่ย แต่พอมืดแล้วเนี่ย เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น แต่เราก็ไม่อยู่เราก็ไม่อยากอยู่แล้วก็ตอนคืนนะ ใช่ อยู่ไปก็อันตรายด้วย ถ้าอยู่ไปบางทีถ้าเกิดเราเห็นคนทำของเราบางทีเราก็ ทำใจไม่ได้เราก็ต้องทำอะไรเงี้ยทำอะไรแล้ว อันตรายเข้าตัวเองอีก
ทำเลที่ตั้งที่อยู่ใจกลางย่านธุรกิจและสำนักงานในกรุงวอชิงตัน ห่างจากทำเนียบประธานาธิบดีสหรัฐเพียง 3 ช่วงตึก อยู่บนเส้นทางคมนาคมสายหลัก ใจกลางศูนย์กลางการค้าสำคัญ ทำให้ร้านค้าหลายแห่งในย่านนี้ตกเป็นเป้าหมายการก่อความวุ่นวาย ทำลายทรัพย์สิน และปล้นสะดมจากกลุ่มฉวยโอกาสที่ร่วมผสมโรงในสถานการณ์ไม่ปกติ ซึ่งรวมไปถึงบริเวณที่เรียกว่า City Center DC ย่านการค้าแห่งใหม่ของกรุงวอชิงตันฝั่งตรงข้ามร้าน ที่พบว่ามีร้านขายสินค้าแบรนด์เนมหลายแห่งก็ได้รับความเสียหายเช่นกัน
นี่รอบนี้โดนหมดอ่ะ โดนหมดโดนหมดโดนนู่นแถวนู้นปิดหมดเลยนั่นน่ะ ฝั่งตรงข้ามนั้นเขาก็ปิดหมดเพราะว่าเขาก็โดนหมด ร้านกุชชี่ร้านหลุยส์วูตองร้าน แอร์เมสร้านอะไรโดนหมด ไม่มีใครไม่โดน บางร้านโดนเอาของไปนะ แต่ร้านเราไม่มีอะไรเสียเพราะว่า เขาคือเจตนาคือ ทุบให้สะใจแล้วก็ ไปมีเสียก็คือ ทีวีพังเครื่องหนึ่ง
แม้จะได้รับผลกระทบต่อเนื่องมาตั้งแต่วิกฤตการระบาดของโควิด -19 ที่ทางร้านต้องปิดบริการรับลูกค้าในร้านมาหลายเดือน จนมาถึงเหตุการณ์ความไม่สงบจากการชุมนุมที่บานปลาย แต่ทางร้านก็ยืนยันว่าจะยังพยายามประคับประคองให้ธุรกิจดำเนินต่อไป
เรามาเปิด patio ได้3 วันได้2 วันก็เจอ patio เริ่มคนเริ่มมาเคลื่อนโทรมาจองว่าตอนนี้เปิดไหมเปิดปิดกี่โมงอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ก็มีคนโทรมาจองว่าเปิดไหมเปิด แต่ว่าเราก็ต้องปิดเร็วอะไรเงี้ยแต่ ที่เราเปิดเพราะว่าหนึ่งลูกค้า เราไม่อยากให้ลูกค้าเราหายไป เพราะเรารู้วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องกลับมาเปิดอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเรากลับมาเปิดอยู่ ลูกค้าเราช่วงเราปิดไป 2-3 เดือนลูกค้าหายไปเราก็ เนาะลูกค้าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกไปที่อื่นได้ใช่ไหมแต่เราเปิดเนี่ยเขายังมาหาเราเขายังมาอุดหนุนเราอยู่
เช่นเดียวกับผู้ประกอบการร้านหาดไทย ร้านอาหารไทยที่ตั้งอยู่ในย่านเดียวกันบอกว่า แม้จะได้รับผลกระทบจากการชุมนุม ต่อเนื่องกับสถานการณ์การระบาดของโควิด ที่ทำธุรกิจย่ำแย่มาก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดก็คือ ไม่ควรจะมาเกิดเหตุการณ์ฉกฉวยโอกาสบนเจตนารมณ์ที่ดีของการชุมนุมในครั้งนี้
ไฟในร้านเรายังต้องประหยัดเลย
จะว่าหนักขึ้นไหมมันก็ไม่หรอกครับเพราะว่าเราก็สูญเสียธุรกิจมาเยอะพอ เพียงแต่พอมันไม่สงบ มันก็กระทบกระเทือนมากขึ้นนิดนึง แต่ ก็ เสียใจมากกว่าครับที่เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมา เพราะผมคิดว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยออกมาประท้วง ด้วยความ สงบ แล้วก็ ต้องการ สร้าง ภาพ ให้ในสิ่งที่ดีมากกว่าครับเสียดายที่คนส่วนน้อย แล้วก็พวกฉวยโอกาส มาตักตวง ผลประโยชน์ สำหรับ คนที่เดือดร้อนช่วงนี้
คนที่ออกมาประท้วงด้วยความที่ว่าจิตใจที่ต้องการที่จะเห็นความเป็นธรรมหรือเรียกร้องความยุติธรรมผมเห็นด้วยมากๆเลยนะแต่พวกที่ออกมาฉวยโอกาสแล้วทำลายข้าวของทรัพย์สินของห้างร้าน หรือร้านอาหารอะไรต่างๆเนี่ยครับมันแย่มากๆมันแย่มากๆครับพี่กระทบโดยตรง
ขณะที่สถานการณ์ชุมนุมประท้วงในกรุงวอชิงตัน ทางการท้องถิ่นได้ประกาศมาตรการเคอร์ฟิวรอบใหม่ ยืดเวลาออกไปเป็นอีก 2 วัน โดยเริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาของทุกวันไปจนถึงเช้าวันพุธที่ 3 มิถุนายนนี้ การชุมนุมประท้วงที่เริ่มมาจากความพยายามเรียกร้องความยุติธรรมให้กับนายจอร์จ ฟลอยด์ ชายผิวสีวัย 46 ปี ขณะถูกตำรวจจับในนครมินนีแอโปลิส จนเกิดกระแสความไม่พอใจลุกลามไปหลายเมืองทั่วสหรัฐตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะที่นครหลวงของสหรัฐก็เป็นอีกหนึ่งแห่งที่สถานการณ์การประท้วง ทวีความรุนแรงและวุ่นวายเป็นวงกว้าง พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ